สบายดี
สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
มื้อนี้เฮาสิจัดไปตามคำขอเนาะซึ่งว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นการเป็นอยู่และเฮือนซานของอ้ายอ๋อง มื้อนี้เฮาสิไปรีวิวเฮือนอ้ายอ๋องให้เบิ่งแล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดเมนูเมนูหนึ่งเนาะเพื่อให้เฮาได้กินหั้นนะได้ลองชิมเบิ่ง
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็มีพื้นฐานโดยการเป็นอันอ่าผู้ช่วยเชฟเนาะอยู่ที่ประเทศไทยเนาะวันนี้เพิ่นก็สิมาลงมือกับบ่าวอายเฮ็ดเมนูแบบว่าอันเพิ่นจะเฮ็ดให้เฮาซีมหั้นนะพี่น้องว่ารสชาติจะเป็นจั่งใดเนาะ
อืม อืมแล้วก็สิไปเบิ่งการเป็นอยู่ของเพิ่นว่าเพิ่นมีลูกจักคนแล้วก็มีเมียจักคนเนาะ
ว่าเฮือนซานเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะเฮาก็สิพาไปเบิ่งไปชมในมื้อนี้เลยพี่น้อง
ก็บ่ไกลบ่ไกลปานใดเนาะเป็นบ้านเดียวกันเลยแต่ว่าของเรามันสิเป็นบ้านเหนือของลาวมันจะเป็นบ้านกลางเนาะ
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนอ้ายอ๋องแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิพากันไปเข้าไปทางในกันเลยเนาะไปตอนนี้แบบบ่าวอายเพิ่นก็เมื่ออาบน้ำเนาะเมื่ออาบน้ำจักหน่อยเพิ่นมาเพิ่นว่านี่อ้ายเสียงก็เพิ่นก็มาฮอดแล้วเนาะมาเบิ่งนำกันเนาะว่าเพิ่นจะเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้นี่เฮามาฮอดแล้วเข้าไปเบิ่งทางในนำอ้ายเสียงเลย
อ้าวสบายดี
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังอ้ายเสียง
ว่าสิอบอบเป็ด
อบเป็ด
เมนูอบมื้อนี้
อบไผสิลงมือเฮ็ดมื้อนี้
เพิ่นแล้วนี่
อ้ายเสียงบ่อ้ายอั่นอ้ายอ๋องหรือว่าบ่าวอายบ่
ไอ้อองไอ้ออง สร้างอองเพิ่น
โอ้อ้ายอ๋องเพิ่นสิลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้องมื้อนี้
เพิ่นสิโชว์ฝีมือมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เพิ่นเปิดบ้านเด้
โอ้มื้อนี้เพิ่นแบบว่าพามาเปิดบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องแล้วก็มาพามาเบิ่งสถานที่เนาะ
เปิดบ้าน เออครับเปิดบ้านมามามา มาลิ้นมาหัวมาลมมานั่งลมมาเว้ากัน
มื้อหน้าไปเฮ็ดไอเซียงได้บ่
มื้อหน้าเปิดบ้านอีกสิพาลงหนอง
สิพาเปิดบ้านอ้ายเสียงเนาะมื้อหน้าเนาะเพิ่นสิพาไปหลิ้นบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะ
เออเอาไว้เอาไว้เอาหน้าก่อน ว่า ว่าเป็นธรรมชาติแบบใดเนาะเบิ่งเซฟขอเวลาหน่อยหนึ่งได้ปะเนี่ยสบายดีเพิ่นนะแม่
สบายดีเด้อ
โอ้จะได้บอกให้สบายดี
กำลังเตรียมของเนาะ
กำลังเตรียมของเพิ่นพักประมาณสองมื้อแล้วเพิ่นก็สิไปลุยงานสร้างบ้านต่อสมาคมเฮาเนาะ
คิดฮอดกันอยู่บ่เอฟซีทุกคน
โอ้ เอฟ ซี ก็คิดฮอดได้คิดฮอดไอเซียงเนาะบ่เห็นหลายบ่เห็นหลายคลิปแหละ
ติดภารกิจ
ติดติดภารกิจดำนาพุ่นล่ะ
เนี่ยคือเฮือนอ้ายอ๋องเนาะที่เพิ่นเปิดบ้านให้เบิ่งก็สะอาดสะอ้านดีพี่น้องเอ้ยอยู่กับไผแหน่อ้ายอ๋อง
ตอนนี้อยู่คนเดียวเนาะ
อยู่คนเดียว
โสดสนิท
เดียวเอา
โสดสนิท
ลูกลูกเมียที่ผมควรไป
ลูกเมียด้วยจ้ะ
เอ่อเมียไปอั่นเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพเนาะ
อ๋อ
ส่วนลูกก็อยู่กับแม่เฒ่าหรือว่าแม่ยาย
อืม อืมคิดฮอดลูกอยู่อะ
คิดฮอดคิดฮอดหลายลูกนี่
แม่แม่ของลูกได้เป็น
<laughs>
ฮอดที่ฮอดเพิ่นอยู่บ่เอ้า
คิดฮอดแต่ลูกคิดฮอดแต่ลูกอะตอนนี้
บางทีนะบางที บางทีเพิ่นได้เห็นเนาะเพิ่นก็สิ
อ๋อ
แม่นบ่เนาะ
แม่นบ่เนาะไอเสียงนี่สามีลูกจักคนไอเสียง
ข่อยบ่มีมีลูกคนนึง
อ๋อเมียนี่จ้ะจักคน
ที่ว่าที่ว่าที่ว่าขึ้น
เมียสาม
ที่ว่าขึ้นขึ้นสำนักครัวนำคนนึง
อ๋อ
ได้หยอกได้หยอกเด้อ
อ๋อ
เว้าลิ้นว่าต่างอีหลี
อันที่ว่ายังบ่เปิดเผยนะหลายโพด
ขึ้นสำมะโนครัวคนเดียวเมีย
อันที่ว่ายังเก็บไว้โอ้ยหลาย
โอ้
เมียเก็บมีหลายเพิ่นว่า
บัดเมียมาเห็นคลิปแล้วเตรียมตัว
บ่หยอกซื่อๆว่าซั่น
เตรียมตัวส่งสการด้วย
ไอออกดังไฟเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้รอถามเอาอ้ายมาอีกเนาะ
อืมบัดนี้ไอเสียงเพิ่นสิมาเฮ็ดเลือดแปลงเนาะเพิ่นคั่วไว้เรียบร้อยแล้ว
แกงน้อยหนึ่ง
เลือดแปลงหน่อยเดียว
พอเป็นกระใสอย่าลืมสูตรพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดเลือดแปลงนี่โอ้สุดยอดกามกึกเอาวันนี้เพิ่นก็สิมาเอาเลือดลงไปเลยเนาะ
เลือดบ่หลายปานใด
ใส่น้ำปลาเท่าใด
อันนี้แล้วแต่
แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน
บอกเอ้ยบอกบ่ถูกคือกัน
สองนาทีกามคาถ้วย
บ่ฮอดสองนาทีป้ายาคนที่ว่ากล้ามเลยเด้
อืม
เฮ็ดใดเราจั่งรู้ว่ากามหรือบ่กามมาเสี่ยง
บิดเลย อันนี้ป้าไปประมาณนาทีหนึ่งกินได้เลย
แบบเฮาผสมหั้นนะ
ส่วน
อืม
มันคือจะเอาผสม
โอ้เบิ่งสีมันก็สีกามอยู่เดะ
อืมสีเข้มๆ
โธ่บ่าวอายเพิ่นมาเด้พี่น้องเอ้ยพุ่นมาตำหลังหมู่ใส่แว่นตาอย่างเท่
แว่นตาบ่แม่นแว่นตาหยังดอกแว่นตาสายตาเนาะบอกว่าสายตาสั้นพี่น้องเอ้ย
มาแต่เช้าหมดเนาะมาเนาะมาแต่เช้ามาเตรียมไอ้อ่องถ่าเนาะไก่เซียง
เฮาสิมาขอเพลงกับไอ้เสียงเนาะเอาลักเดียวจักบาทดู
ได้แล้วเดียว
ลักเดียวเด้
บอกให้รู้ไว้
<laughs>
โอ้ต้องต้องหาห้องมันมากก่อน
โอ้สั่นห้องมาก่อนแป๊บนึง
ลิ้นได้ห้องมาได้
ตอนนี้บ่าวอ้ายเพิ่นมาพิธีเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาลงมือเฮ็ดเมนูอาหารเลยเนาะ
มาเลยเนาะ ตอนนี้ห้องกับเครื่องปรุงห้องกับไอ้อองเตรียมเรียบร้อยนะเพิ่นมึงสีมือของเซฟเนาะสุดยอดเลยเนาะเพิ่นเตรียมเตรียมไว้ท่าเนาะโอ้สุดยอดเลยมาไอ้อองใส่เลยเฮาสิเอาทุกอย่างเนี่ยใส่ลงไปแล้วเฮาสิตำเนาะ
อืม
ใส่เลยออง
สูตรนี้เฮาสิใส่เบียร์กับใส่เป๊ปซี่
เออมาเบิ่งเบิ่งก่อนว่ามีหยังแน่นี่มันเครื่องปรุงเฮามีหยังแน่เนาะ อันนี้ก็คือเครื่องเครื่องอบหรือว่าผงกะหรี่เนาะ
ผงกะหรี่โอเค
อันนี้เป็นยังไงอ๋องมีอย่างแน่นี่
อ่ากระเทียม หัวจิงไข่หรือว่าตะไคร้เนาะข่า
ข่า
ใบขี้หูด ใบมะกรูด
หอมแดงเนาะ
ใบมะกรูด
เออพริกพริกแห้งอยู่ใส่พริกแห้งพริกแห้ง
แล้วก็หัวหอมพริกแห้ง
ยังขาดพริกแห้งนึง
เอาแบบขวดหรือแบบบ่ขวด
เอาแบบสดๆเลยมันต่ำเนาะ
บอกว่าเพิ่นสิลงมือตำเองเลย
โอ้ยอ่องเพิ่นจัดให้คักขนาดเนาะ บอกว่าเพิ่นจัดท่าเด้อว่าเครื่องอันนี้วะ
อืม
แบบเน้นๆเลยเนาะ
ใช้เครื่องหลายๆเนาะจังแซ่บ
อืม
แบบบ่เครื่องเลย
นี่เนื้อเป็ดเราเห็นแล้ว
เนื้อเป็ดเขาอยู่นี่เนาะ
สับเรียบร้อยเนาะ
อืม คือฮ้านนี้บ่หวงเครื่องเนาะหวงแต่เนื้อ
เออเอาพริกใส่นี้
เครื่องจัดเต็มเลยแต่ว่าเนื้อนี่ พอประมาณ
นี่ผงกะหรี่เนาะเขาจะปรุงใส่นี่เลยเนาะผงกะหรี่นี่
บอกว่าเพิ่นสิตำเลย ตำให้มันละเอียด
เครื่องแน่นขนาดเลยเนาะอ่าเครื่องปรุง เบิ่งถ้ามันหลายเกินไปเขาก็สิจงแบ่งไว้พัดผัดเผ็ดเอ่อตั้งหายเนาะ
อืม
มาเลยนะตอนนี้เขากับเครื่องเขากับตำเรียบร้อยเนาะ สิมาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะว่าใส่หยังอันนี้เขาก็ใส่ไปเรียบร้อยเนาะมา
โอเค ขั่วเลย
หลายครับหลายคนอาจจะเคยเฮ็ดเนาะแบบนี้เนาะสูตรนี้เนาะหลายคนอาจจะยังบ่เคยกินเนาะ
อืม
ลองมาลองซิมเบิ่งกันเนาะมานี่เด้อ เขาสิคั่วเครื่องปรุงกับเอ่อกับเนื้อเนื้อเป็ดเนื้อไก่เขามันหอมก่อนเนาะ
น้ำใหญ่ติ
น้ำใหญ่เนาะลืมไป นี่เลยเนาะ
คั่วให้มันสมัด ให้มันสุกเลย อันนี้คือเครื่องปรุง หลายอย่างเลย
ไอ้อ๋องเพิ่นสิเน้นเพิ่นสิเป็นคน ปรุงแบบเป๊ะๆเนาะให้เพิ่นให้เพิ่นปรุงเพิ่นเพิ่นฝึกกาบเนาะ
แสดงว่าเคยเฮ็ดกินแล้วบ่อ้าย
น้ำตาลก็
เคยเฮ็ดกินแล้วบ่นี่
เคยเห็นแล้วเนาะ
โอ
ส้องซ้อนเนาะ พอเนาะ อันนี้รสรสดีรสดี
น้ำตาลสองช้อน จำสูตรไปใช้ได้พี่น้องเอ้ย
สรุปแล้วฝ่ายเป็นคนเห็ดเนี่ย
สองสอง
ไอเซียเป็นคนครัว ไออ๋องเป็นคนซับบ่าวอ้ายเป็นคนลงมือ
พอ
ไอ้ออกเป็นคนปรุง
ทำจัดสถานที่ไว้แต่เช้าเนาะ
อ่าไออ๋องเป็นคนปรุง
อ่ารสขนอน อันนี้ก็ชูรสเนาะชูรสจาก หนึ่งช้อนเนาะ หนึ่งช้อนรสเค็มเลย
เครื่องช้อนเนาะ
โอเคเอา น้ำมันน้ำมันหอย
เพราะว่าเฮา
ใส่ลงไปเลย
ตามด้วยน้ำมันหอย
รณรงค์บ่กินผงชูรสหลายเนาะแต่ว่าบ่าวอ้ายมักแซ่บๆนัวๆ
ใส่นี่เลยใส่นี่เลย นี่ก็คือแม็กกี้เนาะ
แม็กกี้
น้ำมันหอยใส่เลยเอา ตกลงไผ่เป็นเซฟวะ
นำกันเลย
รวมกันเนาะเพราะว่าเขาสิมีแนวรวมกันอยู่
คิวก็อยากยาวหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย คิวรอ
ซีอิ๊วดำนิดนึงเนาะเพราะว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีของเนื้อหน่อยหนึ่งจะจะใส่หลายเหรอ
โอเค เปลี่ยนสีของเนื้อให้เป็นสีน้ำตาล
นี่แหละ
ใส่ลงไป
อันนี้คือ
ลำไย
ที่เป็นปรับปรุง ความแซ่บเนาะหลายคนอาจจะเคยเห็นเนาะ
มันนุ่มมันนุ่ม
อืมนุ่มหอม
ไปเอาเลย อันนี้ก็คือสูตรของบ่าวอ้ายและอ้ายออง
ตอนนี้เขาจะพามาเบิ่งไก่ไอ้อ่องเลยเนาะไก่เพิ่นหลายขนาดเลยตอนนี้นะ
อ๋อมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเลยไก่เนาะ
คอกไก่ประเทศกะงามเนาะเป็นมาตรฐานเลยแบบ เลี้ยงไก่ อันนี้คือไก่ตัวงาม งามประจำเนาะ นี่เลยเนาะ นี่ไก่ตัว ตัวงามของประจำคอกเลยนะนี่เนาะ
พ่อพันธุ์รัก
งามอีหลีตัวนี้เนาะ
พอพันธุ์รักเอองามเนาะ
ไก่ตัวนี้
พ่อพันธุ์รักเลยตัวนี้
เออเป็นพ่อพันธุ์เลยพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ
แม่นอะไรเป็นพ่อพันธุ์เนาะตัวนี้เนาะ
สายเยียที่พัฒนาเองเนาะตัวนี้
ไก่หลายเนาะไปไว้ก่อน นี่เนาะตอนนี้เขาจะพาไปเบิ่งหนองหนองสระของไอ้อ่องเนาะ ถือว่าโอ้
กลายเป็นคนกลางขนมไปแล้วตอนนี้
แบบคือประธานเลยเนาะเนาะคือประธานเลยไปไป ตอนนี้เขาจะพาเบิ่งเลยเนาะหนองสระของไอ้อ่องนี่ โคตรใหญ่เลยโคตรแบบงามเลยเนาะแบบทำเลโคตรดีเลย ที่ที่เขาคิดไว้กะคือคือตรงนี้เนาะ เขาสิมาสร้างสร้าง
โอ้เหมาะเลยพี่น้องเฮ็ดตูบเนาะเฮ็ดตูบใส่
แม่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นร้านอาหารแล้วก็เฮ็ดตูบ
มันมันแห้งอยู่บ่เนี่ยไอ้อ่อง
บ่บ่แห้ง
บ่บ่แห้งเนาะ
แห้งแห้งหน่อยหนึงเนาะ
แห้งก็น้ำสิแห้งลงหน่อยหนึ่งเวลา
ไปเฮาสิพาย่างไปเบิ่งทางทางไกลๆเลยเนาะ
ยามแล้งเนาะ
เป็นไงอัน <laughs> คันลมเนาะ ย่างมือใกล้ๆเลยเนาะ อันนี้ฮะเป็นหนองที่ว่ามีมีบัวหลายเนาะแต่ว่า ปีปีปีกายนี่ไออองเราได้สูบสูบเอาปลาไปขายเนาะปลาธรรมชาติเนาะ แต่ตอนนี้ฮะยังยังบ่มีปลา ปลามาเนาะ
ปลายังบ่ได้ปล่อยเนาะปีนี้ทุนยังบ่มี
ปลาไว้ก่อนธรรมชาติเพราะว่าร้านอาหารนี่เฮาสิเฮ็ดเยื้องลงไปเลยเนาะคิดคิดไว้ซื่อนะบ่ฮู้ว่า
เออเฮ็ดแบบอันสะพานไปลงไปนี่บ่
แม่นเฮ็ดลงไปเลยเนาะเป็น
แม่น
โอ้
ร้าน
เฮ็ดสะพานลงไป
คักเลยนี่
ร้านใหญ่แบบเฮ็ดแบบสตรงโมเดิร์นนะโมเดิร์นลงไปนี่คือมุงราคา
อืมอืมอืม
แล้วเขาเฮ็ดซุ้มเลี้ยงไปเนาะ
เฮ็ดแบบย่างไปอันนี้นะย่างลงไปกลางน้ำเลย
หนองนี่เป็นหนองที่บัวหลายที่สุดเนาะแต่ว่าตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นมาใหม่
เป็นบัวน้อยเนาะกำลังเพิ่งขึ้นใหม่
อืม
ไปไปเบิ่งหนองที่ว่าหนองบัวที่ว่ามันมันงามแล้วเนาะมาพี่ ที่ว่ามันเป็นแบบนี้หนองหนองไอ้ออง ตอนนี้ก็เฮาก็มาเบิ่งหนองบัวเนาะหนองเป็นหนองของญาติไอ้อ่องเนาะ หนองของไอ้อ่องก็สิเป็นบัวแบบนี้เลยเนาะ ตอนที่เพิ่นบ่ดูดน้ำอะนะ
อืม
นี่สวยงามแบบนี้เลย
แล้วเราก็เฮ็ดสะพานลงไปเนาะเฮ็ดสะพานลงไปแบบถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะ
อืมแม่นแหละ งามขนาดเลยเนาะ หนองหอยอ่องก็อยู่ทั้งหลุมนี่เป็นที่หนองทำเลโคตรโคตรใหญ่เลย
ลงเครื่อง
อืม
ตอนที่บัวบานตอนเช้ามันสิงามเนาะ
แม่นแล้วเนาะบัวมันสิเต็มเลยเนาะ ตอนนี้จะมาซิมเบิ่งเนาะว่ารสชาติเป็นไงนะ แบบว่าเฮายังไม่ได้ปรุงอย่างเพิ่มเลยเนาะแต่ปรุงตั้งแต่เริ่มแรกเลย ตอนนี้ก็เบิ่งเบิ่งเหือเลย
เอาเว้ย เจ้า
เอาจัดไปจัดไป
เพชรลงมา
มาซิมให้เบิ่งเนาะว่ารสชาติเป็นไงเนาะ ไอ้อองซิมด้วยไอ้อองไอ้อองซิมเบิ่งสองคนเนาะว่ารสชาติผ่านบ่หรือว่าเป็นไง
เอาไอ้หัวตามครับ
ลองชิมมันก่อนเนาะ
อืม สุดยอดเลยนะแบบบ่ต้องปรุงเพิ่มมาเกียวโตเกียวมานี่ โตเกียวมาโตเกียวมา
อืม สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
เอาโมเมนต์โมเมนต์ว่าเฮาเว้าเว้าเล่นแล้วลองลองเอาโตเกียว
ป้าเอาหลายแท้
ดวงใหญ่แท้
จองใหญ่อีหลี ป้าตัวฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย เป่าก็นอนต้องใช้เวลา อืม
รสชาติเป็นไง
ผ่านเลยพี่น้องเลยแซ่บเนาะกลมกล่อมขนาดเลย
อ๋อ แซ่บแบบ อันนี้คือปิ้งหัวทาบีเนาะนี่กับ รสชาติสุดยอดเลยอันนี้ก็
อืมรสชาติสุดยอดเลยพี่น้องแบบบ่ต้องปรุงเพิ่มเลยเนาะ
น้ำยังเลย
น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้แม่กับแบบลูกซีมนำ
อืม บ่ต้องปรุงเพิ่มบ่เกี่ยว ก็ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ
ใส่ดีเลยพี่น้องแบบโอ้สามสหายรวมตัวกันแม่น รสเด็ดเลย ยอดเลยเนาะ
ปวดได้หมดเลยเนี่ย
มาเบิ่งเนาะเบิ่งเบิ่งตอนนี้
ว่าสิปั่นเครื่องปั่นตาย
จำเลย
มาบัดนี้เราก็สิมาเริ่มกินกันเลยเนาะซึ่งว่าสูตรนี้เราก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อสิลองชิมมันก่อน
สบายดีบันหนึ่งเด้อ
เอาเลยเนาะบัดนี้เนาะ
อ่า
สบายดี
ขอกินข้าวเด้อ
สวัสดีเด้อ
เป็นไงเนาะรสชาติเนาะ
เอิ้นพี่น้องซีมากินไง
เอาพี่น้องเอฟ
มาเด้อมาเด้อเด้อกินกันเด้อพี่น้องเด้อ
ซี
มาเลยเนาะลองชิมเบิ่งเลยเนาะ
ทั้ง อยู่ไสก็แล้วแต่
พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมากินข้าวร่วมกับ
ลิ้นพันกันแหละ
สมาคมบ่าวเมียปะเฮาเนาะ
แต่เมียเขายังบุปะเด้อ
กำลังสิป้าบ่
เขากำลังพิจารณาอยู่
นุ่มปะโน่
เบิ่งเลยเนาะเป็นไง
นุ่ม
เปื่อยบ่
หอม
ปลาอบใส่เบียร์เนาะ
อืม
อันนี้คือ กินตามหุ่น
ฮัลโหล
ไปหุ่นน้อยหุ่นใหญ่ อืม สุดยอดพี่น้องเลย
อืม
คือได้
รสชาติสุดยอด กินแล้วจะคิดทอดเฮาตลอดเนาะ รสชาติ
เบิ่งมันกิน
ข้าวเหนียวทอดเลย
ถือว่าเห็ดขายกับผ่านเนาะพี่น้อง
ขอโทษน้ำพวกที่บ่กินเลือดเด้อ
อืม
รสชาติพอดีแซ่บเลยแบบกลมกล่อม
เอาเอาโชว์ให้เพิ่นเบิ่งดูค่ะ
อืม
อืมอันนี้ไออ่องเป็นคนเฮ็ดเนาะพี่น้องเลือดแปลกเนาะ
อืมลองเพิ่นแล้วเชฟเพิ่น
อือหือ
นี่ปู้
จอยเชียงเพิ่นกินเด้อ
กินโดยเสียงเนาะ
คนละจาน
เยอะ
สุดยอดแหละ
ครับ
ที่สุด
บ่ได้บ่ได้ว่าแซ่บ
มันเป็นเมนูเด็ด
เบิ่งคือจะได้ที่เนาะไอเสียงเนาะมึง
อืม
อยากได้ที่แล้ว
ไก่
เยิ้มแล้วตอนนี้
เมื่อยเวียกงานหลายมื้อเด้อ
เอาสัมภาษณ์เลยแม่บัดนี้
อันนี้เขาจิจงไว้ให้แม่หวากับสาวซุก อยู่พุ่นเนาะ เอาไอเสียงสัมภาษณ์ดูค่ะ
สัมผัสเริ่มต้นสัมผัสอะไรเนาะเนาะตัวเอง
อ้าวเมียพุ่นไปสิใด ฮะ
เอาสบายดีอันน่ะ
ถามไม่อายสัมภาษณ์
อืม
นี่เนาะ
สัมภาษณ์เพิ่นดู เป็นอะไรจ้ะนี่คือมื้อนี่ชีวิตการเป็นอยู่
ฮะ
ฮะ
ก็คือเห็นเลยเนาะ
ดีขึ้นบ่หรือว่าหรือว่าหรือว่า
happy เนาะ happy
หรือว่าแย่ลง
ก็ดีขึ้นเนาะ
อืม
ที่
เมื่อมาเจอบ่อายก็ดีขึ้นเนาะ
เมื่อมา เจอบ่อ้ายแล้วก็เจอหมู่ ตอนนั้นชีวิตก็วิกฤตแฮงเนาะพี่น้อง
อืม
ตอนนั้นเป็นจังไดตอนนั้นคิดวิกฤตแบบใดวิกฤตหนึ่งมาเลยเรื่องการคำคำปรึกษาบ่หรือว่าการไปกันมาหรือว่าแบบใดเออ
ทุกอย่าง ทุกอย่างคือ หลังจากที่
อันนี้
อืม
อันนี้คือว่าแบบเปิดใจในพระเข่าเนาะเอาซั่นซะ
อยู่ในช่วงเปิดใจในพาเข้าโอเค
เนาะ เออ อันนี้คือ อี พี ที่หนึ่งเนาะมี อี พี ต่อไปอีก
โอเค
เนาะว่าว่าเป็นจังไดว่าเพิ่นน่ะเออก็ดี
อีพีต่อไปก็คือเราจะมาเปิดใจเบาอาย
ถ้าว่า ถ้าว่าเพิ่นว่าเออมีความสุขดีใจเฮาก็ดีใจนำเนาะเพราะว่าเฮาก็
โดยดีใจ
ซอยคือบ่ซอยเนาะ
เป็นอะไรเรื่องกันครอบครัวเรื่อง เป็นอะไรเจ้าเป็นช่วงนี้เป็นเป็นอะไรเนาะ
เรื่องครอบครัวก็คือยัง บ่มีความเข้าใจกันเนาะ
อืมเรื่องเรื่องเมียกับตอนนี้เมียเมียเจ้าได้ ได้ได้ได้แยกกันอยู่เนาะ
แม่น
อืม
ก็ได้แยกกันอยู่
ส่วนส่วนลูกก็อยู่นำอยู่นำไผ
อยู่นำแม่เฒ่า เมื่อแม่ยายแหละเนาะ
เป็นไร
<laughs> เป็นเรื่องที่มันจะ
เจ้าจริงจังแล้วนะ
บ่แล้วเนาะเฮาต้อง เนาะเฮาต้อง
เป็นเรื่องที่เว้ายากเนี่ยเนาะตัวนี้ก็
อันนั้นเพิ่นมันยากมันยากเฮาก็อุบไว้ก่อนเนาะ
อืม
ต้องถามต้องต้องถามเจ้าของไข่เด้อเนาะไปถามข่อยว่า
เอาบัดนี้เราจะให้โตเกียวมานั่งกินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
มาเลย มี
มามามาเลยมาเลย
มีกองมาตั้งบอกกองตั้งบอก
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ก่อนเนาะจะได้คำว่าดีขึ้นก็ก็ดีเนาะ
อืม ชีวิตเพื่อนก็เริ่มดีขึ้นเมื่อมาเจอไอเซียง
เออ ครับคำว่าเออแบบว่า มันบ่ว่าเจอเสียงแล้วดีขึ้นเนาะ หนึ่งมาเลยคนเดียวมันคิดหลายอะไรอย่างมันคิดบ่ออกเนาะ
อืม
ข่อยก็ซอยยังบ่หลายดอกแต่ว่าซอยทางออกหรือว่าจากที่มัน เว้าง่ายๆจากที่ไปคนเดียวเนาะมีคนไปนำก็ยังดีเนาะแม่นบ่เลย
เอาเจ้ากับเรารู้จักกันมาโดนละบ่
โอ้ยแต่เขาจะมายิงหมักบี
นี่ไง
เออ
โธ่
อ่าทางแซฟทางนั้นเลยเนาะอืมข้าวเหนียว
ทั้งแซ่บทั้งนัว
เขาเพิ่นน่ะได้แต่ว่าแต่ว่าถามว่าเรื่องซอยได้บ่ก็เฮาก็ซอยบ่ได้หนึ่งมาบ่ได้เรื่องเงินก็
มา
ด้วยความคิดเนาะแม่นบ่ล่ะคน
ให้บอกว่าเป็นโชว์กินเลือดเลือดแปลง
คนเฮาซอยคนแบบนั้นได้ คันว่า เรื่องเงินเฮาบ่มีเนาะความคิดคำว่าความคิดเฮาบ่มีเรื่องเงิน
เน้นๆเนาะ
อืม
กับเรื่องเงินก็หลายหลายอย่าง
อืม
สุดยอด
เป็นที่ปรึกษาเนาะแต่ปรึกษาเรื่องเงินบ่ได้
อืม อืม
ได้ยกกับ ห้าพัน สิบพัน
อืม
มันมันว่า
สุดยอดเลย
ยอดความแซ่บเนาะ
ยอด
เบิ่งภายนอกเบิ่งภายนอกอาจจะแบบแบบดูแบบโมเป็นน่ากินนะแบบว่า
ส่วน
เลือดไปเอาเฮ็ดมาแล้วผสมน้ำปลาน้ำหยังมาออกมากับ เขากินบ่ได้มีกลิ่นข้าวกินอย่างไรเนาะ
แม่น
ถ้วยนี้คือยังมีแต่กระดูกนะถ้วยนี้
อืม แกงกับแซ่บเนาะ
เอาให้โตเกียวมากินข้าว
มาสุกเกียวมาเลย
มากี่คำมะ เดี๋ยวจะผัดต่อ
ตอนนี้เฮากับกินเบิดเลยเนาะป้า
เบิดเกลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง บ่เหลือเลยเนาะ
จักแซ่บบ่แซ่บเนาะ
ลาบกองเลย
แซ่บแฮง
อืม
กินข้าวไปนำเพิ่นก็เล่นกีตาร์ให้ฟังไปนำพี่น้องแบบเข้ากับบรรยากาศเลยเนาะ
อารมณ์สุนทรี
อันเว้าเรื่องอันนั้นนะร้านอาหารของเฮานะพี่น้อง
อ๋อเรื่องอาหารเฮาเนี่ยคุยกันเนาะว่าจักสิเป็นไปได้หรือบ่
เฮากะ แม่น แบบว่าเฮากะได้แบบปรึกษากันเนาะว่าเฮาจะเฮ็ดแบบ เริ่มจากน้อยๆก่อนเนาะอ้ายเนาะ คือเฮาจะเฮ็ดแบบว่า เฮากะทุนยังบ่หลายแน่เนาะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดไปจัก สองสาม ตู้บ่อ้ายแบบว่าเนาะ
เฮ็ดเป็นแบบบ่เฮ็ดเฮาเฮ็ดเองแบบก่อสร้างเองมันสิบ่แพงเนาะแบบเฮาเฮ็ดทรงโมเดิร์นนะแบบ
แล้วก็ อืม อืม
เราเฮ็ดซุ้มแต่ว่า
สบายอยู่ดอกเนาะพี่น้องเพราะว่ามีแต่สร้าง
คิดไว้ซะก่อนเนาะแต่ตอนนี้เฮาก็ยังแบบ ยังบ่นั้น
อืม
ขาดกำลังสับเออใช่กำลังสับบ่หลายมีอยู่แต่ว่าบ่หลาย
เพิ่นก็สิหา หาเงินเก็บเงินก่อนพี่น้องเพิ่นก็สิแบบ สิแบบอันตั้งช่อง YouTube เนาะจั่งใดก็
อืมตั้งช่อง YouTube พอเล็กๆน้อยๆเนาะอืม
ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาแจ้งตามหลังเนาะว่าชื่อช่องเพิ่นจะชื่อแบบใดเนาะ
คือ
คลิปหน้าเนาะพี่น้องเบาอายเพิ่นจะมาเปิดใจเรื่องเกี่ยวกับว่าเพิ่นนะมีครอบครัวหรือยังเนาะมีแฟนหรือยังเนาะพี่น้อง ก็คือหลายท่าน
ชีวิตการชีวิตแบบใดเนาะ
หลายคนที่
แม่น
หลายคนที่ถามเข้ามาเนาะว่าแต่เฮาก็ยังบ่เคยเว้าเนาะ
หลายท่านก็สงสัย ยังบ่เคยเว้าใส่มาก่อนเนาะยังบ่เคยเปิดใจ และคลิปต่อไปเด้อพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามชมเนาะเพิ่นจะมาเปิดใจแบบ เปิดใจคุยเลยนะแบบบ่มีเรื่องหยังปิดบังเนาะไอเสียงสงสัยบ่
สงสัยเพิ่นอยู่ ติดตามคลิปต่อไปเด้อ ที่ที่ว่า
ไอเสียงก็อยากรู้คือกัน
ที่สัมภาษณ์เพิ่นเป็นการส่วนตัวดอก
โอเค โอเค
นะติดตาม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบบุญขอบคุณที่บอกกดข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family
แล้วก็มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปตอนต่อไปเนาะว่าสิเป็นคลิปหยังเนาะ สบายด
สบายดีี